Good morning สวัสดีค่ะเด็กๆก็พบกับครูแอมเลยนะคะในวิชาภาษาอังกฤษเนาะเดี๋ยวเรามาทวนคำศัพท์กันเลยนะคะ ตัวแรกคือม้าลาย ม้าลายภาษาอังกฤษลูก zebra zebra Z E B R A zebra แปลว่าม้าลายนะคะ ตัวต่อไปเลย จิกจิกจิกกินกล้วยนะคะ ก็คือลิงเนาะ ลิงภาษาอังกฤษเหรอลูก monkey monkey M O N K E Y monkey แปลว่า ลิงนะคะ ต่อไปค่ะ สิงโตน่ารัก เจ้าป่าน่ารักก็คือ lion lion L I O N lion แปลว่า สิงโตนะคะ ตัวต่อไปค่ะ อบอบเจ้าชายกบก็คือ frog frog F R O G frog แปลว่ากบนะคะ ตัวต่อไปค่ะ สองหูก็คือ rabbit rabbit R A B B I T rabbit แปลว่ากระต่ายนะคะ ต่อไปค่ะ แมงมุมใช่ไหมแมงมุมภาษาอังกฤษลูก spider spider S P I D E R spider แปลว่า แมงมุมนะคะ ตัวต่อไปค่ะ มีงา มีงา นะคะ มีงา ตัวใหญ่ๆ ก็คือช้างใช่ไหม ช้างภาษาอังกฤษอะไรลูก elephant elephant E L E P H A N T elephant แปลว่าช้างนะคะ ตัวต่อไปค่ะ อีกบกบกบม้าใช่ไหม ม้าภาษาอังกฤษลูก horse horse H O R S E horse แปลว่าม้านะคะ ทวนค่ะ this ทำอย่างนี้นะ this T H I S this แปลว่านี่นี้ที่อยู่ใกล้ อยู่ใกล้ตอนเราจำได้ละเอื้อมถึงนะคะ ต่อไป that นะคะ that that ทำอย่างนี้นะ that T H A T that แปลว่า นั่นนั้นที่อยู่ไกล นั่นนั้นที่อยู่ไกล this นี่นี้ที่อยู่ใกล้ that นั่นนั้นที่อยู่ไกลนะคะ This that เนี่ยเป็นการบอกตำแหน่งของสิ่งของของสัตว์เนาะนะคะ โครงสร้างของในหนังสือนี้ก็คือเป็น look at this or that ตามด้วยชื่อสัตว์นะคะ ก็อย่างเช่น look at this rabbit ดูกระต่ายตัวนี้สิ หรือ look at that horse ดูม้าตัวนั้นสินะคะ It is หรือ it เนี่ยใช้บอกลักษณะของสัตว์อย่างเช่น เมื่อกี้ครูบอก look at this rabbit, it is cute มองดูกระต่ายตัวนี้สิ มันน่ารักนะคะ หรืออีกแบบหนึ่ง look at that horse, it's fast ก็คือมองดูม้าตัวนั้นสิ มันเร็วนะคะอ่ะ look at แปลว่ามองดูนะคะ this แปลว่า นี่นี้นะคะ that นั่นนั้น it is หรือ it แปลว่า มันคือนะคะวันนี้นะคะเด็กๆครูมีเพลงมาฝากพวกเราเนาะ เปิดไปที่หน้า 29 ในหนังสือ English Students Book นะคะ English Students Book นะ หน้าที่ 29 นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆฟังแล้วเราก็จะมาเขียนคำแปลกันเนาะ ชื่อเพลงว่า Welcome to the Zoo นะคะ Welcome to the Zoo Welcome คือยินดีต้อนรับสู่สวนสัตว์นั่นเองนะคะ Part J Listen and sing along ให้ฟังแล้วก็ร้องเพลงตามด้วยกันนะคะ
Track 15. Song Chest. Page 29. J. Listen and sing along. Welcome to the zoo.
Welcome to the zoo. Zoo, zoo, zoo. Welcome to the zoo. Zoo. This is a big elephant. That is a small monkey. That is a cute zebra. And that is a dangerous lion. Welcome to the zoo. Zoo, zoo, zoo. Welcome to the zoo. Zoo.
เดี๋ยวให้ฟังอีกหนึ่งรอบเนาะ แล้วเราก็จะมาแปลกันนะคะ เดี๋ยวร้องพร้อมกันเลยก็ได้นะเด็กๆ
Track 15. Song Chest. Page 29. J. Listen and sing along. Welcome to the zoo.
Welcome to the zoo. Zoo, zoo, zoo. Welcome to the zoo.
Zoo. This is a big elephant. That is a small monkey. That is a cute zebra. And that is a dangerous lion. Welcome to the zoo. Zoo, zoo, zoo. Welcome to the zoo. Zoo.
Zoo ก็คือ ZOO zoo แปลว่าสวนสัตว์นะคะ ในนี้มีสัตว์อะไรบ้าง มี elephant นะคะ zebra monkey แล้วก็ lion เนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาแปลกันนะคะ คำแรก welcome to the zoo welcome to the zoo แปลว่ายินดีต้อนรับสู่สวนสัตว์นะคะเด็กๆเขียนคำแปลลงไปเลย อ่ะ ต่อไปค่ะ อันที่สอง zoo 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 ก็คือก็สวนสัตว์นั่นเองครูให้เขียนคำเดียวพอเนาะ สวนสัตว์นะคะ อันไหนซ้ำกันครูก็จะไม่ให้เขียนเนาะ นะคะ อันที่สามก็ welcome to the zoo เนาะก็คือ ยินดีต้อนรับสู่สวนสัตว์นะคะ เหมือนเดิมเหมือนอันแรกเลย แล้วก็ zoo เฉย zoo ก็สวนสัตว์เหมือนเดิม ซ้ำกันก็ไม่ต้องเขียน เขียนแค่ประโยคแรกพอเนาะ ต่อไปค่ะ เขาบอกว่า This is a big elephant. This is a big elephant. This is นะคะก็คือนี่คือช้างตัวใหญ่หนึ่งตัวนะคะ คือตัวนี้นะ ตัวนี้ ต่อไปค่ะ That is a small monkey. That is a small monkey นะคะ ก็คือ นั่นคือลิงตัวเล็กหนึ่งตัวนะคะ แล้วตัวนี้ นั่นคือลิงตัวเล็กหนึ่งตัว ต่อไปค่ะ That is a cute zebra. That is a cute zebra. That is a cute zebra ก็คือ นั่นคือม้าลายที่น่ารักหนึ่งตัวนะคะ คือตัวนี้ นั่นคือม้าลายที่น่ารักหนึ่งตัวนะคะ อันต่อไป And that is a dangerous lion. And that is a dangerous lion นะคะ dangerous แปลว่าอันตรายเนาะ และนั่นคือสิงโตที่อันตรายหนึ่งตัวนะคะ บรรทัดต่อไปมันซ้ำเนาะ เขียนแค่ตรงนี้พอนะคะ เขียนแค่1 2 3 4 5 6 6บรรทัดพอเนาะ ต่อไปเป็น Welcome to the zoo นะคะ ยินดีต้อนรับสู่สวนสัตว์ zoo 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 ก็คือสวนสัตว์ สวนสัตว์ สวนสัตว์เนาะ แล้วก็ Welcome to the zoo ก็ยินดีต้อนรับสู่สวนสัตว์ แล้วก็ zoo ก็คือสวนสัตว์เนาะ เดี๋ยวฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ ก่อนไปทำแบบฝึกหัดเนาะ
Track 15. Song Chest. Page 29. J. Listen and sing along. Welcome to the zoo.
Welcome to the zoo. Zoo, zoo, zoo. Welcome to the zoo. Zoo. This is a big elephant. That is a small monkey. That is a cute zebra. And that is a dangerous lion. Welcome to the zoo. Zoo, zoo, zoo. Welcome to the zoo. Zoo.
วันนี้ครูพาพวกเรามาสวนสัตว์กันเนาะ <laughs> แล้วก็สนุกกันไปนะคะเด็กๆคะเอาแบบฝึกหัดขึ้นมา workbook มาที่หน้า 17 ค่ะเด็กๆ part G เขาก็ write นะคะ write write ก็คือให้เขียนนะคะ ทีนี้เขามีคำอยู่ในกรอบสีเทาเข้ม มีทั้งหมด 5 คำเนาะ เดี๋ยวเราเขียนคำแปลกันนะคะ คำแรก zebra zebra ก็ชื่อหัวข้อคือม้าลายนั่นเองค่ะ คำที่สองค่ะ it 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 แปลว่ามันนะคะ เอาไว้ใช้แทนสัตว์ได้นะคะ หรือสิ่งของเนาะ ได้แทนชื่อสัตว์สิ่งของนะคะ ต่อไปค่ะ that that แปลว่านั่นนั้นนะคะคำที่สี่ fast fast ก็คือเร็วนะคะคำที่ห้าคำสุดท้ายนะก็คือ is นะคะ is แปลว่าเป็น you คือนะคะทีนี้มาดูค่ะ หนูเห็นรูปข้างๆไหม รูปข้างๆคือรูปม้าลาย พูดถึงม้าลายเนาะ ทีนี้ค่ะ A กับ B คุยกันนะคะเขามีว่า look at จุดจุด monkey look at จะตามด้วยตำแหน่งของสัตว์อยู่ใกล้หรือไกลนะ ทีนี้ใกล้หรือไกล มันมีคำว่า that คำเดียวก็เติม that เข้าไปนะคะ ก็ขีดค่าใช้คำว่า that ก็คือ look at that monkey look at that monkey มองดูลิงตัวนี้สิอีกมองดูลิงตัวนั้นสินะคะ มองดูลิงตัวนั้นสิ อันนี้ใช่ลิงไหมลูก มันไม่ใช่ใช่ไหม ลิงแบบใหม่ เป็นลายสีขาวดำเนาะ Look at that monkey ดูลิงตัวนั้นสินะคะ ต่อไปค่ะ B บอกว่า that's not a monkey That's not a monkey นั่นไม่ใช่ลิงนะคะ นั่นไม่ใช่ลิง is a จุดจุดจุดเขาบอกว่านั่นไม่ใช่ลิงแล้วมันคือตัวอะไรคะตัวนี้ ก็คือม้าลายก็เติม zebra ไปคำแรกนะคะ zebra ใช้คำไหนแล้วก็ขีดค่าคำนั้นด้วยนะ zebra นะคะบอกว่า that's not a monkey it's a zebra นะคะ มันไม่ใช่ นั่นไม่ใช่ลิง มันคือม้าลายนะคะ A เลยบอกว่า oops oops คืออุ้ยเอาเหรอประมาณเนี้ย oops นะคะ is จุดจุด very จุดจุดจุดนะคะ oops ก็คือตกใจนั่นเอง is it นี่ก็ it is it ก็คู่กับ is นะคะก็เติม is ตัวนี้มา it is นะคะมาขีดค่า is ไปด้วยนะ it is very very นี่คือต้องแบบว่าบอกถึงลักษณะของมันเป็นอย่างไรนะคะ It is very it ได้ไหม มันคือมันมากใช่ไหม หรือมันเร็วมาก เร็วคือลักษณะก็ใส่ fast ลงไปค่ะ It is very fast นะคะก็คือ oops มันเร็วมากนะคะ ต่อไปค่ะ B ต่อ yes จุดจุด is also young นะคะ yes จุดจุด is also young young แปลว่าเด็กนะคะ เราเป็นแบบวัยรุ่นเลยอะไรเงี้ย เด็กๆอยู่อะไรเงี้ยนะคะ ก็คือเหลือคำสุดท้ายคือเติม it ลงไปค่ะ Yes it is also young ใช่ มันดูเด็กนะคะ ใช่ มันดูเด็กนั่นเอง ต่อไปค่ะ part H นะคะ ให้ write write ก็คือเขียนเนาะ เขามีรูปข้างๆมาให้ ตัวข้อ 1 เขาทำตัวอย่างให้แล้วเนาะ เป็นการใช้ that this นะคะ อันนี้จะเป็นประโยคที่ this or that ตามด้วยสัตว์ แล้วก็ is แล้วก็ลักษณะนะคะ อย่างเช่นข้อ 1 เนาะ เขาชี้ไปที่กบซึ่งมันอยู่ไกลเลยใช้ that นะคะ that ตามด้วยสัตว์ก็คือกบภาษาอังกฤษคือ frog นะคะ That frog is นะคะ That frog is small นะคะ ก็คือใส่ลักษณะของมันลงไป รูปประโยคจะเป็นแบบนี้ ข้างหน้าจะใช้ this หรือ that ดูตามรูปภาพนะคะ แล้วอันที่2คือเป็นสัตว์เนาะ อันที่3เป็น is เป็นตัวเชื่อมนะคะ แล้วก็ small ก็คือเป็นลักษณะของสัตว์ตัวนั้นๆเนาะ เหมือนตัวอย่างข้อ 1 นะคะ หนูเขียนตามรอยข้อ 1 ข้อ 2 ไปเลยนะ อ่ะ มาดูข้อ 2 ค่ะ เขาใส่ this มาให้แล้ว เราเหลือใส่สัตว์ is แล้วก็ลักษณะของสัตว์ตัวนั้นๆอะไรที่อยู่บนหัวเด็กผู้หญิงคนนี้คะ คือผีเสื้อเนาะ ผีเสื้อมาลักษณะไง ตัวใหญ่ก็เป็น this อะไรเอ่ย this butterfly is นะคะ is อะไร is big นะคะ อย่าลืมใส่จุดให้ครูข้างหลังด้วยนะ เป็นเนี่ย มันเป็นการจบประโยคนะคะ This butterfly is big. This คืออยู่ตรงใกล้ตัวเขาเลยเนี่ย อยู่ตรงหัวของเขาเลยนั่นเองนะคะ เขาบอกว่า this butterfly is big คือผีเสื้อตัวนี้ตัวใหญ่นะคะ อ่ะ ต่อไปข้อ 3 ค่ะ ชี้ นิ้วชี้ แปลว่าอยู่ไกลนะคะ ก็คือสัตว์ตัวนี้คือ สิงโต สิงโตมีลักษณะอะไร ดูแก่ ดูแบบง่วงเหงาหาวนอนนั่นเองนะ ดูแก่ ดูไม่มีแรงนะคะ อ่ะ ใช้ this หรือ that อยู่ไกลใช้ that นะคะ that อะไรเอ่ย สัตว์ตัวนี้คือสิงโต สิงโตภาษาอังกฤษอะไร lion นะคะ That lion is นะคะ That lion is อะไร แก่ภาษาอังกฤษคือ old นะคะ That lion is old. That lion is old ก็คือสิงโตตัวนั้นดูแก่นั่นเองนะคะ รูปที่ 4 เด็กผู้ชายกับเต่าอยู่ใกล้ไหม เอื้อมถึงไหม ถึงนะ อยู่ใกล้เขามากเลยเนาะ อยู่ใกล้ใช้ this หรือ that ค่ะ ใช้ this นะคะ this แล้วสัตว์ตัวนี้คืออะไร เต่าใช่ไหม เต่าภาษาอังกฤษลูก turtle นะคะ turtle สัตว์เป็นเต่าบกนะใช้ turtle นะคะ This turtle is อะไรเอ่ย เต่ามีลักษณะไงเด็ก ช้าใช่ไหม ช้าภาษาอังกฤษคือ slow นะคะ This turtle is slow นะคะ เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เด็กถ่ายรูปส่งมาที่ไลน์ส่วนตัวครูด้วยนะ สัตว์เหล่านี้เป็นไงบ้างคะ เข้าใจไหมเอ่ย หากสงสัยตรงไหนอยากถามครูถามที่ไลน์ส่วนตัวของครูได้เลยนะคะ Thank you for listening ขอบคุณมากนะคะที่ตั้งใจเรียนตั้งใจฟังเนาะ แล้วเราเจอกันใหม่ในคาบหน้านะคะ See you later. Bye bye. สวัสดีค่ะ.